นะคะเป็นเหตุการณ์ความเดือดร้อนของเจ้าของร้านทองอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะเขาบอกว่าเจอกลุ่มมิจฉาชีพมากันหลายคนเลยนะคะเอาทองปลอมมาจำนำไว้ตอนนี้เนี่ยเสียหายหลายล้านบาทค่ะตำรวจกำลังติดตามตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะคะจากกรณีที่มีเจ้าของร้านทองแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงไปแจ้งความร้องทุกข์บอกว่าถูกกลุ่มมิจฉาชีพนำทองปลอมชุบเงินแบบหนาสลับสับเปลี่ยนกันมาจำนำที่ร้านทองหลายครั้งค่ะก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกันทั้งหมด มีทั้งหมด 12 คนเป็นเวลาร่วมเดือนกว่านะคะเสียหายเบื้องต้นเนี่ยประมาณ 9 ล้านบาทค่ะพฤติการของมิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็คือพอมาถึงที่ร้านเนี่ยจะทำท่าทีชวนคุยบอกว่าทำงานรับเหมาก่อสร้างต้องนำเงินไปจ่ายค่าแรงคนงานก่อนซึ่งปกติการรับจำนำไม่สามารถจะกรีดทองเพื่อดูเนื้อข้างในได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวทองจะเสียหายแต่ว่าตอนหลังทางร้านเขาเริ่มเอะใจค่ะเพราะว่ามาจำนำก็เป็นยอดเงินเท่าเดิมกลุ่มลูกค้าก็หน้าเดิมๆลายทองก็เป็นลายเดิมๆก็เลยนำทองหนึ่งเส้นมากรีดดูสุดท้ายก็เลยพบว่าเป็นทองหลอมทั้งหมด นี่นะคะวิธีการทางตำรวจพันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องผู้กำกับสภ.หนองปรือบอกว่าชุดสืบสวนร่วมกันจับกุมนายสันอุนทานนท์สัญชาติลาวอายุ 43 ปีพร้อมกับตรวจสอบยึดสร้อยคอทองคำปลอม1เส้นพอสอบถามไปก็รับว่านำสร้อยปลอมมาจำนำที่ร้านดังกล่าวแล้ว3ครั้งค่ะมีเพื่อนร่วมขบวนการ 3-4 คนขับรถมาจากกรุงเทพแล้วก็จะนำทองมาจำนำแต่ว่ามาครั้งนี้ถูกทางร้านจับได้ซะก่อนเบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันฉ้อโกงและพยายามร่วมกันฉ้อโกงนะคะส่วนผู้ร่วมขบวนการค่ะเบื้องต้นสามารถระบุได้2คนแต่ต้องรอตรวจสอบชื่อและสอบปากคำเพิ่มเติมกับผู้เสียหายก่อนและให้ผู้เสียหายยืนยันรูปภาพหลังจากนั้นก็จะมีการขอหมายจับต่อไปค่ะ
นี่นะกรณีร้านทองแห่งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะในช่วงประมาณสัก5 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีคนที่หมุนเวียน ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาทำเหมือนเป็นคนไม่รู้จักกันแต่เขาเชื่อว่าเป็นกลุ่มแก๊งเดียวกันเพราะว่าลักษณะทองเนี่ยน้ำหนักใกล้เคียงกันลวดลายของทองก็จะมี
ค่ะ
2-3 แบบวนเวียนอยู่แบบนี้แบบนี้รวมแล้วเนี่ยนะฮะน้ำหนักทองที่เขาถูกหลอกเอามาจำนำเนี่ย376 บาท คิดเป็นตัวเงินที่ให้เขาจำนำไปเนี่ย9 ล้านกว่าบาทนะฮะ วันนี้ทางคุณจิติตั้งสิทธิภักดีนะครับก็ผู้สื่อข่าวเราไปขอความรู้จากเฮียจิติเนี่ยนะครับนายกสมาคมค้าทองคำ บอกว่าราคาทองคำตอนนี้สูงมากก็เลยทำให้มีพวกมิจฉาชีพ มาเอาทองเนี่ยนะฮะมาหลอกจำนำบ้างมาขายบ้างส่วนมากแล้วก็จะเป็นทองปลอมนะฮะโดยเฉพาะร้านทองตามต่างจังหวัดหรือว่าแถบชานเมืองซึ่ง ยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่ดูทองแบบดูขาดเลยเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะครับจากการตรวจสอบท่านผู้ชมฮะมีวัสดุอยู่ 3-4 ชนิดถูกนำมายัดไส้ในทองปลอมนะฮะก็อย่างเช่นคือด้านนอกเนี่ยเป็นทองแต่ด้านในเนี่ยเป็นเงินบ้างทองแดงบ้างตะกั่วบ้างทองเหลืองบ้างนิกเกิลบ้างแล้วลักษณะการปลอมเนี่ยนะฮะก็จะเอาทั้ง5อย่างเนี่ยนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งเอามาชุบทองถ้าชุบด้วยทองแท้ ด้านนอกนะฮะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นวัสดุอื่นๆหรือ แบบแรกนั้นถ้าใช้วิธีตะไบเนี่ยถ้าทองชุบมาบางๆเนี่ยตรวจสอบเจอแต่ถ้าชุบหนาๆก็ตรวจสอบยากแบบที่2เนี่ยท่านผู้ชมฮะอันนี้ยากกว่านึกออกไหมฮะ มันเหมือนกับเราเอาไส้ปากกาสอดเข้าไปในปากกาอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะด้านนอกเนี่ยเขาจะทำไว้ เป็นทอง แล้วก็ด้านในเนี่ยก็เอาวัสดุอื่นเป็นเงินบ้างเป็นนิกเกิลบ้างสอดเข้าไปเป็นกำไลเป็นสร้อยบ้างแบบที่2นั้นเนี่ยตะไบเข้าไปแล้วเนี่ย ลึกยังไงเนี่ยมันก็จะเจอแต่เนื้อทอง
ค่ะ
นะฮะอันนี้จะหนามากและที่สำคัญเนี่ยมันปลอมแบบเนียนๆก็คือว่าตรงห่วงตรงตะขอเนี่ยก็จะมีโลโก้ของร้านทองชื่อดังอยู่เวลาเจ้าของร้านทองที่ประสบการณ์น้อยแค่ส่องดูตรงตะขอแล้วเห็นชื่อร้านทองอ๋ออันนี้เป็นทองแท้แล้วบางทีตรงตัวตะขอเนี่ยมันเป็นทองแท้จริงแต่ตัวเส้นนั้นไม่ใช่นี่นะฮะนี่ก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมวิธีการตรวจสอบตะไบอย่างที่เราบอกไปนะครับ2การเป่าไฟเพื่อตรวจสอบวัสดุอื่นเจือปนถ้าเป็นทองคำแท้จะไม่ดำนะแล้ว3การใช้เครื่องยิงเลเซอร์
ค่ะ
แล้วก็เครื่องอัลตราโซนิกซึ่งเครื่องแบบนี้เนี่ยมันแพงราคานั้นเป็นล้านนะครับทางสมาคมค้าทองคำก็อยากจะให้รัฐบาลเพิ่มโทษนะฮะสำหรับคนที่ปลอมทองหรือทำทองคำสอดไส้ให้รุนแรงมากขึ้นเพราะว่าการทำแบบนี้สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อตลาดทองคำ
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับแต่มันตรวจสอบยากเพราะว่านับวันมันจะยิ่งปลอมเนียนมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะก็รับ